สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานระบบ WeShip by SHOPGENIX ในส่วนของการตั้งค่าที่อยู่หลักกันค่ะ ขั้นตอนแรกมาที่หน้าหลักของระบบ WeShip นะคะ กดเลือกที่อยู่ค่ะ เลือกที่อยู่ผู้ส่ง หลังจากนั้นคลิกปุ่มสีฟ้าปุ่มเพิ่มผู้ส่งนะคะ เราสามารถเลือกขนส่งได้เลย หรือจะเลือกที่หลังก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเพิ่มที่อยู่ผู้ส่งได้เลยค่ะ ต่อด้วยเบอร์โทรนะคะ แล้วเพิ่มที่อยู่และรหัสไปรษณีย์ได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งเราสามารถคลิกที่อยู่บนใบป่าหน้าต่างจากผู้ส่งได้นะคะ หากต้องการให้ที่อยู่บนใบป่าหน้าเป็นที่อยู่อื่น เช่น ส่งจากคลังแต่อยากให้ที่อยู่บนใบป่าหน้าส่งจากสำนักงานใหญ่ก็สามารถทำได้ค่ะ หรือต้องการให้บนใบป่าหน้าแสดงแต่ชื่อร้านและเบอร์โทรศัพท์ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ตอนเราสร้างรายการจัดส่งก็จะขึ้นที่อยู่อัตโนมัติให้เลยค่ะ วิธีการใช้งานง่ายมากๆ ให้ WeShip by SHOPGENIX ดูแลคุณนะคะ